สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมตู้ลำโพงราคาประหยัดกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับเสียงกลางนี่ครับ ตู้ลำโพงแขวน3จุดนะครับวันนี้กับราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับไม้อัดแท้ นะครับตัวนี้นี่ครับ แขวน3จุดนะครับตั้งได้แขวนได้นะครับตัวนี้แขวน3จุดพร้อมอุปกรณ์นะครับที่เป็นเหล็กนะครับ ราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษพร้อมดอกนะครับล็อตนี้ ราคาอยู่ที่ 2,350 บาทพร้อมดอกครับแหลมเป็น ตอง8นะครับ เสียงกลางเป็นรุ่น12นิ้วอบอ้อมราคาประหยัดนะครับ 2,350 บาทเท่านั้นนะครับ 2,350 บาทนะครับ วันนี้กับราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีครับตั้งได้แขวนได้ครับตัวนี้ ครับตัวนี้นะครับ แขวน3จุดนะครับราคาประหยัดกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติติดตามรับชมสั่งจองสินค้าที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ราคา 2,350 บาทพร้อมดอกครับตัวนี้ ก็ชุดราคาประหยัดกันนะครับไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ นี่ครับแขวน3จุดตั้งได้แขวนได้นะครับ ชุดราคาประหยัดกันนะครับ รุ่นนี้เราทำมาราคาประหยัดลงมาอีกครับซอฟลงมาอีก ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อราคาที่ประหยัดขึ้นมาอีกนะครับ จัดพร้อมดอก 2,350 บาท 2,350 บาทครับพร้อมดอกนะครับ 0856313001 ครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับบรรยากาศช่วง บ่ายๆวันนี้นะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ12 นิ้วนะครับราคาประหยัดอีก1รุ่นนะครับ ข้างในก็กำลังเตรียมประกอบส่งนะครับ ส่งลูกค้า มีให้เลือกทั้ง12นิ้วแล้วก็15นิ้วนะครับ เดี๋ยว15นิ้วเราจะมารีวิวอีกรอบนะครับ วันนี้ชม12นิ้วกันก่อนนะครับ 2,350 บาท นะครับไม้อัดแท้นะครับ อุปกรณ์ด้านข้างนี้ เป็นเหล็กนะครับเหล็ก เป็นเหล็ก ไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ราคาประหยัดตะแกรงธรรมดาครับ แหลมเป็นตอง8ครับเสียงกลางเป็นดอกอบอ้อมนะครับราคาประหยัดกันนะครับ 0856313001 นะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีครับสนใจสอบถามข้อมูลตามเบอร์โทร ข้างล่างนี้เลยนะครับ หรือว่าทักมาที่ Facebook อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่นะครับหรือที่ Facebook กมลทิพย์แก้วเนตรครับหรือที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอ 2,350 บาทโปรโมชั่นวันนี้นะครับ 27 เมษายน 2563 นะโปรนี้นะครับ จนถึง สิ้นเดือนนี้นะครับ แต่ว่าเราจะขยายไปถึงสิ้นเดือนหน้าก็ราคานี้นะครับโปรโมชั่น ตอนนี้ยังเป็นโปรโมชั่น lifetime ตลอดอยู่ครับตอนนี้ครับราคาพิเศษไปเลยนะครับ ตู้แขวน3จุดนะครับนี่ครับชม สีระเบิดนะครับ Epoxy TOA นะครับเนื้องาน เป็นรุ่นราคาประหยัดที่ soft ลงมาอีกจากรุ่นขนาดกลางนะครับ เราจะทำมาทั้งหมด3รุ่นนะครับแล้วเป็นรุ่นตะแกรงปั๊มโรงงานแล้วก็ตะแกรงชุดแขวนเป็นลายเล่นะครับที่มาเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับรอชมรุ่น V3 นะครับมี3รุ่นนะครับ รุ่น V1 V2 V3 นะครับมี3รุ่นให้เลือกชมกันแต่วันนี้ รุ่นแรกในนำอันนี้ราคานี้นะครับ 2,350 บาทนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สนใจก็ทักทายหรือว่าคอมเมนต์ เข้ามาใต้คลิปแล้วเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเบอร์โทร 0856313001 นะครับ12 นิ้วแขวน3จุดไม้อัดแท้พร้อมดอก 2,350 บาทตู้เปล่า 1,550 บาทนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ